สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อินนะคะ แล้วก็ชมพูนะคะ พวกเรา More Than Surface นะคะก็กลับมาอีกแล้วกับคอนเทนต์ปีละครั้ง
คอนเทนต์หลักของช่องก็ว่าได้แต่ละช่องมีอยู่สองนะคะ แล้วก็คอนเทนต์มีอยู่หนึ่งวันเล่นก็คือว่าปีนี้นะคะเราก็กลับมากับ Best of สองพันยี่สิบสอง แล้วอินเป็นคอนเทนต์ที่ทุกคนรอคอย
ใช่ค่ะ เราคอยหรือเปล่าไม่รู้แต่เราก็รู้สึกเราคอยนะ
คนถามเยอะ คนถามเยอะอยู่
เออ ก็แบบคนถามมีคนถามก็รู้สึกว่าอ่ะเราคอยแล้วกันแหละ
เออ
เออ ซึ่งแบบปีนี้นะคะ ก็คือแบบจะให้พูดถึงแบบ best of ของเราโดยรวมอ่ะ
อืม
คือเราอาจจะเน้นในเรื่องของ skincare ที่ concentrate มากขึ้นนะคะ
อือฮึ
แบบว่า เออ แต่ก่อนเราจะเป็นแบบว่า layer ใช่ปะเออมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด
layer อืม เออ ไม่ได้นอน
ไม่หน้าไม่เมือกไม่นอน เข้าใจปะแบบโหต้อง glow มากอะไรเงี้ยแต่ว่าคือ
เออ
ก็คือเพิ่งได้มารู้ว่าความจริงอ่ะ คือพอแก่ขึ้นอะไรเงี้ย คือคือความจริงเราต้องแบบโฟกัสกับสิ่งที่ผิวเราต้องการจริงๆ
อืม อืมอืมอืม
คือหมายถึงว่าไม่ใช่หมายถึงว่าความหน้าไม่เมือกนะ คือเราก็ยังเป็นคนชอบความ
อืม
glow ความแบบ
หน้ามืออยู่
ชุ่มชื้นอยู่ แต่ว่าสกินแคร์ที่เลือกก็จะลด step ลงเพื่อลดการระคายเคือง หรือว่าลดการแบบปัญหาผิวที่อาจจะมาสำหรับกับกับวัยอ่ะ
ใช่ คือเราว่าพอเราโตขึ้นเรื่อยๆอ่ะเราเริ่มรู้แล้วว่าปัญหาผิวหลักๆของเราอ่ะคืออะไร
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นนะคะเราอยากให้ทุกคนอ่ะระบุให้ได้ว่าตัวเองอ่ะมีปัญหาผิวอะไร แล้วก็ใช้สกินแคร์ให้ตอบโจทย์กับปัญหาผิวนั้นๆของเรานะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งอันนี้วันนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบสำหรับคนผิวแห้งผิวแบบผิวขาดน้ำแหละ
อืม
เพราะว่าแบบสำหรับเราสองคนนะคือจะเป็นคนผิวแบบแห้งมากๆอะไรเงี้ย
อืม ลืมอะไรหรือเปล่า ผิวแก่ด้วย
เจ็บมาก โอเค ก็คือถ้าเกิดว่าใครที่อายุใกล้ๆพวกเราหรืออะไรเงี้ย หรือมันมีความแบบอยากจะเติมน้ำให้ผิวเลยนะคะ
อืม
ก็ต้องมาติดตามนี้เลย คิดว่าจะต้องชอบ Best of ปีนี้ของเราแน่นอน
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คลิปนี้ no sponsor นะคะ ใช้เองเจ็บเองซื้อเอง แล้วก็ชอบเองนั่นเองค่ะ มาถึง cleansing oil เป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้นะคะ ตัวนี้ในที่สุดเราก็มีตัวใหม่แล้วมาแนะนำ
ใช
หลัง่จากที่แนะนำตัวเดิมไปแล้ว สอง ปีซ้อนนะคะ
ตัวเดิมก็คือเป็นทรีนะคะ ที่พวกเราชอบมาก แต่ว่าปีนี้ก็คือแบบได้เจอแบบลูกหลานคนใหม่อีกคนแล้วกันอีกคน
ใช่ โฟกัสที่ตัวนี้กันดีกว่านะคะ คือเราชอบมากทุกคน ถ้าสมมติทุกคนเห็น texture นะคะ เขาเป็น cleansing oil แต่ว่า texture เขาเหมือน cleansing water เลย
เออ
คือมันมีความเบาบางมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่ใช้ที่หน้า มันเป็นอะไรที่แบบเกลี่ยง่าย แล้วก็ด้วย
รู้สึกว่าแบบเออไม่อุดตันอะ
ใช่ไม่อุดตันด้วยนะคะ เพราะว่าเขาทำมาจาก mineral hydrogen อนุภาคแบบไมโครมากๆ ทำความสะอาดได้ล้ำลึก แล้วก็ไม่ทำให้ผิวอุดตันนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะว่าคนแพ้ง่ายใช้ได้ เพราะว่าเขาผ่าน irritation test แล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยที่เราชอบมากจริงๆก็คือเรื่อง texture เลยต้องยกให้เขานะคะ texture มันดีอ่ะ คือพอมันลื่นปุ๊บอ่ะ มันจะลดการเสียดสีระหว่างผิว แล้วผิวเราก็จะไม่มีแบบเหี่ยวด้วยเออใช่
ใช่ ใช่ ตัวนี้คือเลิศมาก
ก็ไปลองกันนะคะ จากที่ cleansing balm ตัวนี้นะคะ ทุกคนคือเป็นตัวที่ love มากนะคะ ถ้าสมมติใครไม่ชอบ oil นะคะ ก็มาทาง balm แทนนะคะ ซึ่ง balm ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ขายดีที่สุดของแบรนด์เขาเลยเนาะ
ใช่ขายดีมากแล้วก็คือแบบใช้แล้วแบบเฮ้ยเข้าใจเลยว่าทำไมมันถึงขายดีอะทุกคนแบบเหมือนมันใช้แล้วลื่นผิวจริงๆนะคะเป็นแบบเนื้อที่แบบถูกต้องมาก
ปังมาก อืม อืมอืม ใช่แล้วแบบบางทีอะเวลาคนใช้ balm อะปัญหาส่วนใหญ่ก็คือจะเกิดการหนืดที่หน้าแล้วเวลาล้างออกด้วยน้ำเปล่าค่ะมันจะล้างยากระดับหนึ่งเนาะแต่อันเนี้ยคือไม่
ใช่ คือมันจะมี cleansing balm บางอันที่พอใช้แล้วหน้ามันจะแบบหนืดแล้วคือต่อให้เราถูถูยังไงมันก็คือแบบถูไม่ได้ makeup ก็ลบไม่ออกอะไรเงี้ยแล้วแบบพอเราถูเยอะๆใช่ป่ะมันก็ทำให้เราทำลายผิวนะคะซึ่งตัวเนี้ยคือไม่เลย
อืม ดีงามมาก
แล้วก็ล้างสะอาดมาก
แล้วจะบอกว่าเขาจะมาพร้อมกับตัวนี้ด้วยนะคะก็คือเป็นเทานะคะสามารถเอาไว้เช็ดหน้าได้นะคะ มาถึง cleansing gel นะคะทุกคนเป็นลูกรักมากเป็นตัวที่กู้ผิวภูเลยเพราะว่า
ความจริงแอบพูดไปแบบเมื่อปีที่แล้วด้วยนะตัวเนี้ยก็มีความลังเลเพราะเขาราคาสูงอ่ะ
ใช่ไม่คือจริงๆอ่ะตอนปีที่แล้วที่อินน่ะเลือกมานะคะเราก็ทะเลาะกันอยู่สักพักนึงแต่ว่าคือภูอ่ะตอนนั้นอ่ะพูดเลยนะว่าภูไม่ชอบตัวนี้คือภูใช้แล้วภูรู้สึกว่ามันล้างไม่สะอาดด้วยความที่เราเป็นคนที่หน้ามันกว่าอินนะเราก็จะมีความแบบ
อืม อืม
preference ของเราคืออาจจะแบบว่าเฮ้ยชอบให้หน้ามันรู้สึกแบบ ไม่ได้ถึงขั้นเอียดแต่ว่าไม่ได้มีความมันอยู่ที่หน้าอะไรเงี้ยซึ่งตัวเนี้ยคือตอนแรกอะภูก็วางใช้แหละแล้วภูก็วางเก็บไว้ที่เชลฟ์เพราะว่ารู้สึกว่าก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นแต่ภูว่ามันเปลี่ยนผิวภูเลยปีนี้นะคะเพราะว่าตอนต้นปีช่วงต้นปีอะภูเหมือนแบบผิวแห้งมีแบบว่าขุยๆเลยที่หน้าเราก็งงมากว่าเราใช้ skincare เหมือนเดิมสักพักหนึ่งก็คือมีสิวด้วยคือปรากฏว่ามันมีทั้งความแห้งและสิวขึ้นเราก็เลยคิดว่าเออเราต้องเปลี่ยน cleansing ซึ่งเราก็เลยกลับมามองที่ตัวนี้นะคะที่เราตอนแรกเรารู้สึกว่าเฮ้ยใช้แล้วหน้ามันไม่เอียดไม่พังอ่ะเออแล้วพอพอเรากลับมาเปลี่ยนอันเนี้ยเราก็ไปหยิบมาใช้อีกรอบนึงแล้วก็รู้สึกว่าผิวเปลี่ยน
คือมันยังเป็นแบบ cleansing ที่พอล้างแล้วหน้าเราชุ่มชื้นนะคะซึ่งจริงๆมัน
อืม
cleansing ที่ถูกต้องอ่ะทุกคนคือมันควรจะมันควรจะแบบเหมือนมีค่า
คือต้องเป็นแบบนี้
pH balance ที่ถูกต้องนะคะ
ลักษณะการใช้ของเขานะคะก็จะเป็นแบบเหมือน feeling อ่ะมันจะพอใช้มันก็ตอนแรกเป็นเจลแหละแล้วพอลูบไปที่หน้ามันจะมีความแบบน้ำนมอะเนาะเหลวๆอ่ะ
เออแล้วเออแล้วพอมันสัมผัสหน้าคือมันแบบเหมือนสัมผัสนุ่มมากอะทุกคนแล้วมันก็เลยทำให้มันไม่บาดผิวหน้าเลยนะคะแล้วก็พอล้างเสร็จแล้วหน้าเราก็ยังชุ่มชื้นอยู่มาก
อืม ใช่แล้วก็ไม่มีฟองนะคะเพราะนั้นคนที่บอกว่าแพ้อะไรเงี้ยก็คือใช้ได้นะคะที่สำคัญนะคะตัวเด่นของเขาคือ
ๆเออ
Augustinus Bader เนี่ยเขาจะมีสารส่วนผสมที่เป็นแบบ Hero Ingredient ของเขานั่นก็คือ ที เอฟ ซี แปด นะคะ ที เอฟ ซี แปด
ใช่ก็คือจะมีอยู่ในทุกผลิตภัณฑ์ของเขาเลยนะคะซึ่งสารตัวนี้ก็คือเป็นแบบ
อืม ใช่
professor เขาคิดมาโดยเฉพาะนะคะ จะหาจากที่อื่นไม่ได้เลย
ใช่ มันก็จะช่วยเรื่อง anti aging นะคะแล้วก็ทำให้ผิวของเราอ่อนเยาว์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากมีผิวอ่อนเยาว์ก็ไปตามกันได้นะคะ
ใช่ มาต่อกันที่โทนเนอร์นะคะ ตัวนี้คือแบบลูกรักแบบขั้นสุดแบบต่อให้ใครจะบอกว่าต้องเป็นตัวอื่นก็คือจะไม่ได้คือต้องตัวนี้เท่านั้นนะคะ
อืม
ตัวนี้คือ Acwell นะคะ เป็นของเกาหลีนะคะทุกคน ซึ่งแบบพอเราใช้เรารู้สึกเลยว่าแบบเออมาช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนอะ
อืม
เออเพราะเขามีแบบ licorice นะคะ ช่วยแบบผลัดเซลล์ผิวด้วย แล้วก็มี green tea ด้วยนะคะแล้วตัวนี้เนี่ยก็คือความปังของเขาคือพอใช้ใช่ป่ะหน้ามันก็ลื่นมาก
อืม
แล้วก็คือแบบหน้านิ่ม แล้วก็คือแบบเฮ้ยเรามีความกระจ่างใสแล้วเหมือนหน้าเรามีออร่าทุกคนเข้าใจป่ะแล้วก็ผิวแข็งแรงด้วยนะคะ ตัวนี้คือแบบพอใช้แล้วคือแบบ skincare ตัวอื่นลงต่อคือแบบ work มากคือตัวแบบพูดเลยว่าปีนี้เราใช้แบบไปประมาณ ห้าหก ขวดแล้วแบบไม่ไม่เปลี่ยนใจกับตัวอื่น
สิ่งนี้มันดีมาก เป็นแบบ best of the best mist เท่าที่เคยใช้มาค่ะ มันดีแบบทั้งแบบในเรื่องของแบบ packaging ingredient รวมถึงแบบความรู้สึกตอนใช้ แล้วก็หลังหลังใช้ก็คือดีมากอีกไม่ไหวแล้ว
ยังไงยังไงมันดียังไงเนี่ย
ก็ packaging ใช่ปะ packaging คือแบบว่าเหมือนมาละอองมันละเอียดเป็นปุยนุ่นมากทุกคนคือใช้ไปคือแบบฟุ้งทั่วหน้ามันละเอียดแบบ
เฮ้ยแต่มันละเอียดจริงทุกคนคือแบบพอมันสัมผัสหน้ามัน
ใช่ ingredients นะคะ ingredients คือดีมากเพราะว่านั้นก็คือมีทั้งวิตามิน C E F นะคะ ก็คือจบที่หน้ากระจ่างใสนั่นเอง
แล้วไงแล้วพอใช้รู้สึกไง
ก็คือมันปังอะทุกคนมันก็ฟิน ง่ายๆคือฟิน
คือเหมือนมันแบบเติมความชุ่มชื้นให้ผิวในในแบบที่แบบนุ่มละมุนที่สุดอะทุกคน
อืม ใช่แล้วมันก็จางผิวมันก็กระจ่างใส มันก็กระจ่างใสด้วยปังมากๆนะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนไปลองนะคะ จะเห็นได้ว่าขวดเนี่ยบุบบับบุบบับแล้วเพราะว่าใช้มาแบบอย่างสมบุกสมบันจริงๆนะคะ มีขวดที่สองแน่นอน
ต่อมานะคะก็ Essence นะคะ ตัวนี้คือ Ipsa เอ็ม อี หก นะคะ คือจริงพวกเรายังไม่เคยแบบเหมือนมี Best of เป็นแบบ Ipsa อะไรอย่างนี้เลย แล้วคือพอเราได้ลองแบรนด์นี้ก็รู้สึกว่าเออประทับใจมากๆนะคะ
อืม
เพราะว่าความจริงอ่ะรุ่น เอ็ม อี อ่ะคือแบบมีเยอะมากทุกคน คือมีแบบประมาณ สิบห้า สูตรแบบเรียงแบบ
อืม
เอ็ม อี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรอย่างนี้เลย แล้วคือคือถ้าเกิดเราแบบไม่ได้ไปลองที่ที่เคาน์เตอร์อ่ะคือจะแอบงงนะ
จะไม่รู้เออ
เออคือจะงงเพราะว่าความจริงอ่ะคือที่ Ipsa เคาน์เตอร์เขาจะมีแบบให้ตรวจสภาพผิวก่อนด้วย แล้วเขาก็จะแนะนำว่าผลิตภัณฑ์ไหนที่เหมาะกับเรานะคะ ซึ่งอันเนี้ยทางเราอ่ะก็คือได้ไปลองมาแล้วทางแบรนด์เขาก็ส่งอันนี้มาให้ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเราเป็นคนที่ผิวขาดน้ำนะคะ
อืม
แล้วตัวเนี้ยพอได้ใช้อะรู้สึกว่าเป็น essence ที่เติมความชุ่มชื้นให้ผิวดีมาก คือจริงๆอ่ะเนื้อเขาอ่ะมันคือแบบมันลื่นมากคือมันแบบดูเหลวมาก
อือฮึ
แล้วตอนแรกเราคิดว่าเอ้ยมันแบบไม่น่าจะพอเพียงกับผิวเราที่แห้งสุดๆเลยนะ แต่ว่าพอมันใช้แล้วอ่ะใช้ไปเรื่อยคือรู้สึกว่าเออมันช่วยเติมแบบความชุ่มชื้นจากภายในจริงคือเหมือนมันลงไปในชั้นที่ลึกคือลึกของผิวนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเนื้อมันอะสัมผัสดีมาก คือมันทาแล้วก็ซึมหายไปกับผิว
ซึ่งแบบเราชอบมากๆเวลาที่ไปเคาน์เตอร์ทิปซ่ามันทำให้บางทีเรารู้แบบสภาพผิวของเราแล้วก็แบบว่ารู้ปัญหาผิวที่บางทีเราแบบไม่ได้สัง่เกตเองอะไรเงี้ยเออ
ใช ก็คือถ้าเกิดใครอยากลองแนะนำให้ไปที่เคาน์เตอร์นะคะ มาที่เซรั่มตัวแรกนะคะ เซรั่มเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ หรือว่าเซรั่มที่เป็น hyaluronic acid นี่นะคะ ซึ่งขอบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่เราใช้แล้วรู้สึกว่าขอยกให้เป็นไฮยาที่ชอบที่สุดเลยตั้งแต่ใช้มาในแง่ของ packaging ราคาของมันนะคะ แล้วก็เนื้อของมันคือจริงๆอ่ะมันมีเนื้อที่แบบประมาณนี้นะแบบดีประมาณนี้เลย แต่ว่าราคาค่อนข้างสูงกว่านะคะ ใช้แล้วก็รู้สึกว่าได้ผลลัพธ์พอกันเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆนะคะ ตัวนี้คือเป็น Glow Recipe ซึ่งแบบต้องไป pre มาทุกคน เวลาเราใช้เซรั่มตัวนี้นะทุกคนเวลาบีบใส่หน้าเราก็แบบทาหน้าใช่ปะแล้วพอเรากดหน้าอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าหน้าเรามีคอลลาเจนแต่ทุกคนคือมันเติมความชุ่มชื้นให้ผิวทันทีแบบทันทีเออหน้ามันเด้งแบบเฮ้ยเรากินน้ำมาสิบลิตรแล้วไม่ต้องง้อเข้าใจปะแบบไม่ต้องเหนื่อยกินน้ำอันเนี้ยมันแบบมันปังมากนะคะแล้วก็
มันเด้งมาก เออ
packaging น่ารักด้วยนะคะสีชมพูวางบนโต๊ะก็คือแบบฟิน
มาต่อกันที่เซรั่มที่ช่วยเรื่องรูขุมขนนะคะ คือเรื่องรูขุมขนนะเป็นอะไรที่แบบเป็นดราม่าของเรามาก
ใช่
คือมันแก้ไงมันก็ไม่ยั่งยืนใช่
มันมีน้อยมากเนาะที่จะช่วยอ่ะ
คือตัวนี้เป็นตัวที่เขาเขียนอยู่ข้างที่ขวดเลยนะคะ ว่ามันจะช่วยแบบเรื่องรูขุมขนของเรานะคะ มันคือ Dermapore นั่นเองนะคะ Dermapore ตัวนี้นะคะมาจากแบรนด์ Biologique Recherche นะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า บี เอ ก็ได้นะคะตัวนี้ครูชอบมากเพราะว่ามันตะโกนอยู่แล้วแหละว่ามันจะช่วยเรื่องรูขุมขน เหมือนพอใช้เสร็จอะคือตอนแรกเราก็รู้สึกว่าไม่ได้ expect กับมันมากนะ เพราะว่าเรื่องรูขุมขนเป็นอะไรที่รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ยั่งยืนอะเออ
ใช่คือหมายถึงว่าจริงๆแล้วรูขุมขนเราพอใหญ่อะมันไม่สามารถที่จะมีอะไรที่จะช่วยให้หดได้ขนาดนั้นแต่มันจะช่วยให้กระชับขึ้นได้หรือว่าเออช่วยให้รูขุมขนสะอาดแล้วมันจะได้ดูเล็กลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม maintain เออ ใช่ ซึ่งกลไกของเขาตัวนี้นะคะ ก็คือเขาอาจจะไปปรับสมดุลให้กับรูขุมขนของเรานะคะ เพื่อให้มันแบบว่าลดการผลิตน้ำมันที่มากเกินไป แล้วก็เกิดเป็นสาเหตุที่ทำให้รูขุมขนกว้างนั่นเอง ซึ่งตัวเนี้ยอ่ะอย่างที่บอกว่าตอนแรกอะไม่ได้คาดหวังกับมันมาก แต่ว่าเราก็ให้เวลามันประมาณแบบสองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเฮ้ยเรารู้สึกว่ามัน work แต่ว่าตัวแบรนด์เนี้ยก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับ Ipsa นะคะ ที่เหมือนจะต้องไปให้เขาตรวจสภาพผิวของเราก่อนตามคลินิกที่มี บี เอ ขายนะคะ เขาก็จะมีเครื่องที่ตรวจวัดว่าปัญหาผิวของเราคืออะไร แล้วก็ควรใช้ผลิตภัณฑ์ไหนของเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีปัญหาผิวหรือว่าอยากลองใช้ตัวแบรนด์นี้นะคะ
ใช่
ก็แนะนำให้ไปที่คลินิกก่อน
ใช่ อย่างพวกเราคือไปที่แอสตริดนะคะ
ใช่ ที่ Astrid ก็บริการดีมาก แล้วก็มีของของ บี เอ ครบทุกอย่างเออ
ครบถ้วนมากแบบว่าเออเขาจะแนะนำเลย แล้วก็ยังมีทรีทเมนต์ของของ บี เอ ด้วยเออคือไปทำแล้วฟินนะทุกคนเลยต้องซื้อกลับมาเลยอะ
อืม ใช่ อันนี้คือซื้อไม่สปอนเซอร์นะคะทุกคนก็คือรักมาก
ต่อมานะคะ เซรั่มสุดท้ายคือจะเป็นวิตซีนะคะ จะขาดไม่ได้เด็ดขาดถ้าเกิดว่าใครก้าวเข้าสู่วัยสามเลขสามของพวกเราแล้วเนี่ยก็คือห้ามลืมดูแลเรื่อง
เออ
anti aging เด็ดขาดนะคะ แล้วก็วิตซีเนี่ยก็คือเป็นตัวสำคัญมากๆที่จะช่วยเรื่องริ้วรอยต่างๆนานานะคะ
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากแนะนำตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเนื้อดีมากๆเลยนะคะ เพราะนอกจากแบบช่วยเรื่องความกระจ่างใสใดๆแล้วก็คือยังช่วยความชุ่มชื้นด้วยเพราะเขามีไนอาซินาไมด์นะคะ
อืม วิตซีมันจะมี pain point ของเขานะคะ คือการที่มันไม่เสถียรนั่นเองซึ่งพอสัญญาณที่มันจะบอกว่าวิตซีเนี้ยมันไม่เสถียรก็คือมันจะเปลี่ยนสีเร็วอะไรประมาณเนี้ย ถ้าสมมติว่ามันเปลี่ยนสีแล้วก็ไม่ควรใช้นะคะ
ใช่
ตัววิตซีซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่เปลี่ยนสีเร็ว
ใช่ แล้วก็อย่างที่ชอบคือรู้สึกว่าเออเรื่องรอยสิวอะไรต่างๆ คือลดแบบได้เร็วมากๆเลยจางเร็วมากๆด้วยเหมือนกันนะคะก็เลยแบบเออชอบแบบตัวเนี้ย
เออเห็นผลจริง
Moisturizer ลูกรักนะคะ ตัวใหม่คนใหม่นะคะ พอมาเจอตัวนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากแนะนำแบบในแง่อื่นให้คนได้รู้จักมากเพราะเราอย่างที่บอกเรารู้สึกว่าปีนี้พวกเราเน้นในการแบบฟื้นฟูผิวแบบลดการระคายเคืองเลยนะคะซึ่งตัวนี้มันก็คือเป็นตัวนั้นจริงๆที่ช่วยลดการระคายเคืองนะคะ
อืม
แบบว่าถ้าเราอ่ะเหมือนเจอฝุ่นเจออะไรที่แบบทำให้ผิวแบบแดงเราแบบรู้สึกว่าแบบเออมันแบบไม่อยู่ในเวลาที่สงบอะผิวไม่สงบอะคือโบกตัวนี้ไปตอนกลางคืนนะคะ
อืม อืม
ตื่นมาคือสงบเลยทุกคนแบบมันแบบมันช่วยคลามผิวได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ดีมากๆเหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรารู้สึกว่ามันเหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะ ได้ตั้งแต่แบบผิวธรรมดา ผิวแห้ง ผิวมัน แล้วก็ที่สำคัญคือคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆ คือใช้ได้แน่นอนนะคะ
อือหือ
เพราะมันไม่มีพาราเบน ไม่มีน้ำหอม ไม่มีอะไรเลย คือแบบ สุดยอดมีแต่
จริงๆที่อินบอกว่าแบบตัว The Rich Cream ก็คือดีนะคะของ Augustinus Bader เราก็เลยอยากให้ทุกคนมี variety of choice ในการที่จะเลือกนะคะ เพราะว่าแต่ละ skincare มันก็เหมาะกับคนละผิว อาจจะแบบเฮ้ยอันนี้คนนี้ใช้ดี อันนี้คนนี้ใช้ดีนะคะ
ใช่คือจริงๆอ่ะปีที่แล้วเราก็ยังแอบใช้สลับๆกันระหว่างสองตัวนี้นะ เพราะว่าระหว่าง The Rich Cream แล้วก็ตัวนี้ คือบางวันหน้าเรารู้สึกว่าเออความต้องการของเราแต่ละวันมันไม่เหมือนกันด้วยเออเราก็เลยจะแบบไม่ทำแบบเดิมแล้วที่โบกๆให้มันแบบครบๆอ่ะ
ไม่เหมือนกันเลยใช่
แต่ว่าเลือกที่จะแบบเออ
เลือก
concentrate แต่ละวันดีกว่า
เราอยู่กับน้องช้างนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็น eye cream ที่ปังมากๆขออวยยศอีกอันหนึ่งนะคะ คือมันเป็น eye cream ที่ช่วยเรื่องริ้วรอย แล้วก็เรื่องความชุ่มชื้นอย่างเน้นๆเลยนะคะ เหมาะกับคนงานหนักงานเครียด
ใช่
อย่างพวกเรานอนน้อย
งานใกล้งานงานแก่อะไรเงี้ย
เออใช่ ซึ่งตัวนี้นะคะ ก็ตอบโจทย์คนแก่นะคะ อันนี้นะคะก็คือดีมากเพราะว่าคือรู้สึกว่า texture ของเขานะคะ เหมาะกับการใช้ที่ใต้ตามากๆ คือมันเกลี่ยง่ายแล้วมันก็ชุ่มชื่นยาวนานนะคะ
ใช่
ส่วนผสมของเขาก็คือจะมีวิตามิน F นะคะ ที่มีแค่เฉพาะเอ่อตัว Drunk Elephant นะคะ ซึ่งก็เหมาะกับคนเมืองกรุงแบบพวกเรานั่นเองนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยที่เด่นก็คือเพราะว่าเขามีทั้งวิตามิน F แล้วก็มีตัว ceramide ด้วยนะคะ ก็จะช่วยเรื่องแบบความชุ่มชื้นอะไรแบบนี้สร้างเกราะป้องกันผิว
ใช่
ตัวนี้เนี่ยคือภูโดนซื้อมาเพราะว่ารูป before after ของแบบทางเพจไม่ค่ะทางแบรนด์ทางแบรนด์อะเขา
รูป marketing แหละ
เออรูป marketing มันจะเป็นรูปแบบคนชราคนนึงนะคะ
เออ
ที่แบบว่าเป็น before after ซึ่ง after เขาอะริ้วรอยตรงตีนกามันแบบจางลงมาก
คือมัน Amazing มาก คือแบบว่าเฮ้ย มันอะไรขนาดนี้
เออ คือก็รู้แหละว่าเป็นรูป marketing แต่เห็นแล้วรู้สึกว่าเออเราต้องมีเราต้องลองเออใช่แล้วพอใช้ปุ๊บก็รู้สึกว่ามันแบบว่าก็ให้เวลาเขาสักแป๊บนึงก็อย่างที่บอกนะคะริ้วรอยมันเป็นอะไรที่แบบลดยากแต่ว่ารู้สึกว่ามันจางลงนะ
เราต้องลองไหมเราต้องลอง
แล้วก็รวมถึงใต้ตาที่ตอนแรกเขาไม่ได้เคลมมาว่าใต้ตามันจะหายดำอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันสว่างขึ้น แล้วก็ตัวนี้นะคะคุณรู้สึกว่าหนึ่งปั๊มของเขาอะแค่ใช้แค่หนึ่งปั๊มเท่านั้นนะทุกคนแล้วก็มันก็เพียงพอสำหรับสองข้างตาของเราแล้วอะคือถ้าใช้สองปั๊มมันจะแบบมากเกินไปเออ
อืม คือแบบสองสองปั๊มอาจจะต้องแบบใช้บนเปลือกตาด้วย
เออใช่ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆอันเนี้ยเนี่ยขนาดมันดูเล็กๆแต่ว่าใช้ได้นานนะคะเหมาะสำหรับ shelf life ของเขาอันนี้นะคะถึงจะดูเล็กๆแบบนี้แต่ว่าใช้ได้นานเลย
มาถึงตัวนี้นะคะที่โด่งดังมากในโลกโซเชียลนะคะทุกคนคือแบบเอออึงใน TikTok หรือว่า Instagram หรือว่า YouTube นะคะคือ Beauty Blogger พูดกันถึงกันเยอะมากๆว่า
ปีนี้ไม่ลังเลเลยปะ
ใช่คือแบบว่าไม่ลังเลเลยเพราะว่าแบบเหมือนมันเป็นตัวที่เราลองลองช่วงปลายปีแล้วช่วงที่เขาดังอะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยครั้งแรกที่ลองรู้สึกว่าเออไม่แปลกใจทำไมมันถึงดังขนาดนี้เพราะว่าเนื้อเขาว่ามันดีมากๆเลยค่ะคือถ้าเกิดให้เทียบอะคือจริงๆอะพวกเราชอบแบบ
อืม
Make Prem มากที่สุดเลยใช่ปะซึ่งมันหาซื้อยากมากทุกคนคือมันเป็นไร
อืม
Shopee ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีคือแบบพอมาเจอตัวเนี้ยก็รู้สึกว่าโอเคให้เป็น number two นะคะแบบในตลอดกาลของการใช้ครีมกันแดดมาเลย
ยังคงเป็น number two เหรอทำไมไม่ให้ number one ล่ะ
number one ยังเป็น Red Pen อยู่ถึงแม้จะหงุดหงิดที่เขาแบบไม่เอามาขายแล้วก็ตามคือแบบเนื้ออันนั้นนะคือแบบเป็นเนื้อที่เราชอบมากจริงแต่ว่าอันเนี้ยก็คือแบบโอเคสูสีเลย
อืมอืม
คือเอาจริงๆคืออันนั้น อาจจะเป็น preference ของเราด้วยที่เราชอบ face cream มากกว่าเพราะว่าตัวตัวนั้นมันชุ่มชื้นมากๆนะคะตัวเนี้ยคือมันยัง
อืม
universal กว่าตรงที่มันสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิว คือมันเป็นครบของกันแดดที่ควรจะมีจริงๆคือกันแดดแบบ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกคือที่ไทยอ่ะมันไม่ควรน้อยกว่า ห้าสิบ นะ คือเป็นไป
อืม
คือถ้าเกิดใช้น้อยกว่า ห้าสิบ คือเตรียมเตรียมเป็นฝ้าได้เลยนะทุกคนเข้าใจปะแดดที่ไทยมันน่ากลัวจริงๆนะคะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาใช้ก่อนแต่งหน้าก็แบบไม่รบกวนการแต่งหน้าใดๆด้วย ก็คือเฮ้ยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่โด่งดังสมชื่ออะเออแบบที่ทุกคนแบบบอกว่ามันดีคือมันดีจริงๆนะคะ
อืมอืมอืม
อยากถ้าเกิดใครอยากลองก็แนะนำให้ลอง
ถ้าใครที่แบบว่าอยากแนะนำคนรอบตัวให้ใช้อ่ะก็คือถ้าเพิ่งเริ่มต้นใช้ก็คือใช้ตัวนี้เลยเขาจะไม่ผิดหวังเขาจะไม่แบบว่าสามารถลบล้างความ sunscreen ให้เขาได้นะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยใช้แล้วสบายผิวมากจริง
ใช่ มาต่อกันที่สิ่งสุดท้ายนะคะ ที่จะมาแนะนำในวันนี้ก็คือลิปบาล์มนั่นเองนะคะ สาวปากแห้งอย่างเราคือแบบต้องค้นหาลิปบาล์มทุกปีคือแบบขอเหอะขอเหอะคือขอใช้หลายๆอย่างเออคืออย่างที่บอกไปว่าตอนแรกอะ
ๆอืม เออ
skincare แต่แบบเออพยายาม stick to แบบเอออันเดิมๆหรืออันที่ที่มันใช้แล้วเห็นผลใช่ปะแต่อันเนี้ยคือไม่คือถ้าเกิดว่าเราจะได้ลองอันนึงแล้วเราต้องหาที่ดีกว่า
อืมอืมอืม
ซึ่งเฮ้ยก็รู้สึกคุ้มค่าในการลองนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยก็คือเป็นเป็นลิปบาล์มที่ใช้แล้วชอบมากๆ ตอนแรกอะเราอะให้สูสีกับของ Rhode Rhode ของ Hailey Bieber ทุกคนคืออันนั้น
อืม
lip treatment กับอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะให้ความชุ่มชื้นเท่าเทียมกันเลย แบบว่า เอ้ยแบบการแบบทาขึ้นทาแล้วตื่นเช้ามาคือปากชุ่มชื้นแล้วก็ปากไม่แห้งอะไรเงี้ยคือทั้งสองอันอะตอบโจทย์เหมือนกันหมด คือตัวเนี้ยมันมีหลายสีมากๆ คือมีทั้งหลายสีหลายกลิ่นแล้วก็ทุกสีที่เราได้ลองใช้แล้วสองสีคือ
อืม
Vanilla Beige กับอันนี้คือ Poppy นะคะ อันนี้จะออกเป็นสีแบบเอ้ยแดงสดใสกับ Vanilla Beige จะเป็นสีนูดๆนะคะ
อืม
ซึ่งทั้งสองสีคือสวยทั้งสองอันเลยแล้วตัวเนี้ยคือทาแล้วแบบเราเราใช้ตอนเช้าคือเราไม่ทาลิปสติกต่อเลยเพราะว่าสวยสวยมากแล้วก็ปากดู juicy แล้วก็ glaze แบบ glaze มันสวยมากนะคะ เออก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่าเนี่ยตัวเนี้ยแบบชุ่มชื้นมากจริงๆจริงๆเลยอะแบบใครที่ปากแห้งคือขอแนะนำเลยค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ best of ที่เราเลือกมาให้ทุกคนนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเราตั้งใจเลือกมากๆแต่บอกว่าครั้งนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าใช้แล้วแบบมินิมอลเนาะแบบว่าตัวตัว่เดียวเน้นๆไม่เน้น layer
ใช ก็หวังว่าจะแบบมีตัวที่ทุกคนแบบสนใจอยู่หรือว่าแบบเอ้ยตัวไหนเล็งแล้วก็ยังลังเลอยู่อย่างเงี้ยคือแบบมาแบบเห็นคลิปนี้แล้วก็อาจจะตัดสินใจได้
เออ ใช่
ช่วยตัดสินใจได้ดีขึ้น
สำหรับปีนี้คุณรู้สึกว่า best of ที่เราเลือกมาเราภูมิใจนะ เพราะว่าคือมันเป็นอะไรที่ใช้แล้วแบบเน้นจริงๆ คือเราไม่ต้องมานั่งเสียเวลา layer อะไรเยอะอีกแล้วนะคะ แล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่า healthy แล้วก็แบบรักโลกเบาๆด้วยเนาะเออ
ใช่ คือบางทีอะอย่างที่เราแนะนำเราครบทุก category ใช่ปะแต่จริงๆบางวันเราก็ใช้แค่แบบเออบางทีเรารู้สึกว่าหน้าวันนี้เราเพียงพอความชุ่มชื้นเพียงพอเราก็อาจจะลด
อืม อืม
step นะแบบบางทีไม่ใช้ essence บางทีอะลดเซรั่มที่แบบเออปกติใช้สามอันอาจจะใช้เหลือแค่อันเดียวอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือแล้วแต่วันเลยนะคะ แล้วแต่สภาพผิวก็รู้สึกว่าเออการที่เราหันมาดูแลผิวแบบว่าเออหันมาเห็นว่าแบบเออปัญหาผิวเราคืออะไรจริงๆอะมัน
อืม
มันตอบโจทย์นะแบบเหมือนสกินแคร์ที่เราใช้ก็ไม่ต้องแบบเออเปลืองซื้อเยอะหรืออะไรแบบเนี้ยอยากให้ทุกคนลองไปทำตามกันดูว่า
ใช่
เออถ้าเกิดเราเราเห็นปัญหาผิวของเราแล้วว่าเออสกินแคร์ที่จะมาตอบโจทย์เราเป็นแบบไหนกัน
เอาง่ายๆก็คือใช้เท่าที่จำเป็นนั่นเองนะคะ ไม่สิ้นเปลือง
ใช่ค่ะ แล้วก็ ต่อไปนะคะก็จะมีปีนี้เราก็มี Best of Makeup ด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ
เย้ finally
ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะต่อจากคลิปนี้แน่นอนเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กด follow พวกเรากดสั่นกระดิ่งดิงๆด้วยนะคะคอมเมนต์
กดไลค์กดคอมเมนต์ เออ
เนี่ยอยู่ดีไม่ทำ YouTube นะ
เอาให้มันครบนะคะ เพราะว่าเราก็สัญญาว่าก็จะมาบ่อยๆแน่นอนนะคะ
เออ
ปีนี้ก็แบบตั้งใจทำมากๆ
อืม
แล้วก็ใครนะคะที่รู้สึกว่าเอออยากได้ข้อมูล Product ตัวนี้เพิ่มเติมมันยังไม่เพียงพออยากจะแบบให้เรารีวิวเพิ่มอีกนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอ้ยจะมาดูว่าจะรีวิวตัวไหนเป็นแบบเจาะจงดีอะไรเงี้ยแบบจะ specific ไปเลยนะคะ ให้ทุกคนได้แบบมาดูกันนะคะ
คอมเมนต์ก็ได้ค่ะ
คลิปหน้าคือ best of makeup นั่นเองนะคะ
บ๊ายบาย
ใช่